คนพลิกดวงให้ดวงพลิกไป ลองพลิกใจให้ใจเราพลิกดวง จะดวงดีดวงร้าย สบายหรือย่ำแย่ อย่ายอมแพ้ ถ้าอยากจะพลิกดวง อย่ายอมแพ้ ถ้าอยากจะพลิกดวง อยากจะรู้มาดูคนพลิกดวง
คนเกิดวันจันทร์นะครับ มาดูกันนะครับ สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงดีของคนเกิดวันจันทร์จะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะครับ โอ้ยดวงดีมากๆนะครับ แน่นอนเลย ความสำเร็จทั้งปวงนะครับ ความสนุกสนาน ความล่าเริง การได้พบปะผู้คนนะครับ ได้เฉลิมฉลองเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แต่ยังไงผมก็ยังไม่อยากให้ใครประมาทมากนะครับ ถึงแม้ว่าชั่วโมงนี้โรคภัยไข้เจ็บไปในทิศทางที่ดีนะ ใกล้ละ ใกล้จะประกาศแล้วว่าไม่จำ ไม่บังคับแล้วให้ใส่หน้ากากนะครับ แต่เราก็ป้องกันไว้ก่อนเถอะนะ ไม่ป่วยดีที่สุดนะครับ แต่ถ้ามันป่วยขึ้นมาก็สบายใจนิดนึงว่ามักจะไม่รุนแรง แต่ที่สำคัญอย่าปล่อยให้มันเป็นหนักขึ้นนะครับ รีบรักษาแต่เนิ่นๆ ผมเห็นหลายคนละนะครับ คนรอบตัวญาติสนิทมิตรสหายก็ติดกันเหมือนกันนะครับ โควิด แต่ว่าก็มักจะหายกันหมดนะครับ ไม่ค่อยมีใครที่มีอาการรุนแรงจนน่าเป็นห่วงแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นดีที่สุดนะครับ ไม่เป็นดีที่สุด สำหรับคนเกิดวันจันทร์ก็สัปดาห์นี้นะครับ การงาน โอ้ น่าจะมีความสำเร็จ การทำงานร่วมกับคนอื่นนะครับ ทีมงานนะครับ น่าจะเข้าขาเข้ามือกันได้ดีมากนะครับ ก็นำไปสู่รายรับที่ดี หรือ เอ่อ โปรเจกต์ใหม่ๆอะไร หรือกิจการงานมันเจริญรุ่งเรืองนะครับ เฉลิมฉลองก็ได้เลย มีความสำเร็จรออยู่แน่นอน คนเกิดวันจันทร์นะครับ ทำงานร่วมกับคนอื่นนะครับ ทำงานเป็นทีมเวิร์คให้ดี แล้วจะประสบความสำเร็จนะครับ การงานดี การเงินก็ดีนะครับ มีโอกาสได้เลี้ยงฉลองด้วยซ้ำนะครับ ก็เอาแต่พอสมควรนะ เก็บเงินเก็บทองเอาไว้ใช้จ่ายอย่างอื่นบ้างนะครับ แล้วก็หรือระวังเรื่องการรักษาเรื่องสุขภาพกันให้ดีนะครับ เอาแต่พอควรนะครับ หรือตรวจ เอ ที เค กันก่อนนะ ก่อนจะเจอกันนะ เพื่อมั่นใจว่า อ่ะ ทุกคนปลอดเชื้อไม่มีปัญหานะครับ จะได้เฮฮากันได้แบบสบายใจหน่อยนะครับ ถือว่าดีครับ คนเกิดวันจันทร์มีเฮ เอาอย่างนี้แล้วกันนะ ถ้าเป็นเรื่องความรักนะครับ คนที่โสดอยู่นะครับ สัปดาห์นี้นะครับ ถ้าเจอใครถูกใจนะครับ ลองคบหาดูนะครับ มีเฮเช่นกันนะครับ อาจจะได้สละโสดกันสักทีนะครับ ลงจากคานมาสวยๆหล่อๆกันได้แล้วนะครับ ส่วนคน ที่เอ่อเอออาจจะเจอกันในวงสังคมวงสนทนาก็ได้นะเป็นไปได้นะครับคนเกิดวันจันทร์ที่โสดนะครับคนมีคู่อยู่แล้วโอ้ยิ่งดีเลยนะครับก็ดีนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็นสัปดาห์ที่น่าจะเป็นโมเมนต์ของความสุขนะครับก็เลยมองไปทางไหนก็สบายใจมีความสุขนะครับอารมณ์ดีนะ ก็ เอาความรู้สึกดีๆอย่างนั้นไปแบ่งปันให้กับคู่ของคุณด้วยหรือครอบครัวของคุณก็จะทำให้บรรยากาศในครอบครัว เป็นไปด้วยความรู้สึกที่ดีเช่นกันนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพนะครับสัปดาห์นี้คนเกิดวันจันทร์แนวโน้มสุขภาพน่าจะดีนะครับแต่เดี๋ยวมาดูกันว่าดวงร้ายเนี่ยมันมีเตือนเรื่องสุขภาพหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ ค่อนข้างดีมากเลยดวงร้ายของคนเกิดวันจันทร์นะครับมาดูกันนะว่าอะไรที่เราต้องระมัดระวังนะครับอะไรที่เราเลี่ยงได้เลี่ยงเราจะได้มีแต่เหลือแต่ดวงดีเอาไว้นะครับ โอ้โห ดวงร้ายของคนเกิดวันจันทร์มันก็มาตรงๆเลยครับก็ดูร้ายจริงๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรเราก็ว่ากันไปตามนั้นนะจะได้รู้ล่วงหน้าแล้วก็ป้องกันไว้นะครับ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นความ คุณจะโชคร้ายต่อเมื่อคุณคุณทำตัวแบบยอมคนไปหมดเลยทำตัวเป็นคนตัวเล็กตัวน้อยนะ คือ ยอมใครไปหมดนะครับไม่มีความมั่นใจไม่มีความเข้มแข็งไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับสัปดาห์นี้คนเกิดวันจันทร์ต้องบอกตัวเองละเรามีโอกาสมีความสำเร็จเราต้องมั่นใจตัวเองเราต้องพร้อมที่จะร่วมมือ ทำงานร่วมกับคนอื่นได้เป็นอย่างดีนะครับแต่ไม่ใช่ผู้ตามนะไม่ใช่ผู้ตามมันคือผู้ที่ร่วมมือกันด้วยกันนะครับไม่ทุกคนสำคัญเท่าๆกันนะครับ อย่าทำตัวเป็นคนที่ยอมไปหมดถ้าคุณฟังอะไรที่มันรู้สึกมันมันเริ่มเป็นอะไรที่มันไม่ยุติธรรมมันไม่แฟร์นะครับ ไม่ใช่ละนะครับนั่นแปลแปลว่าเป็นการเอาเปรียบกันแล้วนะครับ แล้วคุณก็จะโชคร้ายนะแทนที่จะโชคดีนะครับ อย่ายอมนะครับไม่ได้บอกให้คุณชวนทะเลาะกับใครนะก็อย่าอย่าทะเลาะด้วยนะครับไม่ดีนะครับแต่ก็ต้องสามัคคีนะขณะเดียวกันก็ต้อง มีความเชื่อมั่นนะครับมีความเชื่อมั่นในตัวเองก็จะทำให้อยู่ในสภาวะที่มีความสำเร็จมากกว่าความสูญเสียนะครับ สัปดาห์นี้ถ้า เก็บเนื้อเก็บตัวจับเจ่าอยู่กับบ้านอยู่กับที่นะครับแล้วก็ทำตัวหงอยๆเศร้าๆนะครับ นะ ไม่ดีไม่ดีทั้งสิ้นนะครับงั้นออกไปดีกว่าออกไป หาความสุขไปพบผู้คนจะโชคดีกว่าการเก็บตัวนะครับแล้วก็มีทัศนทัศนคติที่เป็นลบนะครับ ถ้าอะไรที่มันไม่ชัดเจนนะไม่เข้าใจคุณต้องร้องขอหรือคุณต้องเอ่ยปาก สอบถามเพื่อนฝูงคนสนิทนะครับที่คุณไว้วางใจได้นะครับ คนเหล่านั้นคนรอบตัวคุณจะเข้ามาช่วยเหลือคุณได้นะครับก็จะตรงกับไพ่ดวงดีของคุณว่ามีความสำเร็จจากการร่วมไม้ร่วมมือกับคนอื่นนะครับแต่ถ้าคุณเก็บเนื้อเก็บตัวหงอยแย่ รู้สึกไม่ดีรู้สึกไม่สบายใจไอ้ปัญหาด้านลบๆทั้งปวงเหล่านี้แหละจะฉุดโชคของคุณหรือดวงของคุณให้ร้ายหรือให้แย่นะครับ นั้นคุณจะดวงดีได้ต่อเมื่อคุณมีอารมณ์ที่ดี มีความสุข นะครับแล้วก็ มีความเบิกบานแล้วก็พร้อมร่วมมือกับผู้อื่นนะคุณจะประสบความสำเร็จในสัปดาห์นี้ ถ้าทำตัวตรงกันข้าม ทุกอย่างแย่หมดนะครับการงานการเงิน แย่ไปด้วยมีโอกาสใช้จ่ายเยอะมากๆด้วยนะครับไม่ใช่ว่า มีโอกาสการเงินเข้ามาดีเหมือนกันแต่อาจจะใช้ทีเดียวกระเป๋ารั่วทีเดียวเลยนะครับงั้นต้องระวังนะครับยึดหลักสิ่งที่จำเป็นนะครับอะไรไม่จำเป็นเลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจ่ายเงินไปโดยใช่เหตุนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความรักนะครับเมื่อกี้บอกแล้วว่ามีโอกาสมีเฮนะคนโสดอยู่นะครับ แต่ถ้าทำตัวหงอยๆทำตัวแบบ เหมือนคน ดูแต่งตัวก็ไม่ดีแต่งตัวต้องแต่งตัวให้สวยงามนะครับแต่งตัวแล้วก็ทำทำตัวทำอารมณ์ให้ดูเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสนะคุณจะดูมีเสน่ห์น่ารักต่อผู้พบเห็นนะครับอย่างนี้คนก็กล้าที่จะเข้ามาคบหานะแต่ถ้าทำตัวแบบคนอมทุกข์อมโลก แล้วก็มีแต่ความเศร้าอยู่ในสายตาอยู่ในสีหน้านะครับคิ้วขมวดหน้าเศร้าคอตกอะไรเงี้ยนะครับ อันนั้นคือมีปัญหาแน่ความรักก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับตัวคุณเองยังแย่เลยคนอื่นเขาเห็นคุณคุณเขาก็ต้องรู้สึกแย่เช่นกันนะครับอย่าทำตัวแบบนั้นนะครับ แล้วก็คนมีคู่นะครับก็นั่นอย่างที่พูดไปแล้วนะครับถนอมน้ำใจกันพูดจาดีๆกันนะครับอย่าอย่าอย่าทะเลาะเบาะแว้งนะครับพยายามเลี่ยงเรื่องที่มันดูเป็นนกาทีฟทั้งปวงนะครับ มีปัญหาอะไรขึ้นมาถ้าเกิดโกรธขึ้นมาก็นับหนึ่งให้ถึงสิบนะครับถ้าใจเย็นลงแล้วค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับจริงๆแล้วควรจะสร้างบรรยากาศที่มีความสุขเฮฮากันในครอบครัวรับรองว่าจะเป็นไปด้วยบรรยากาศที่ดี นะครับแต่ถ้าชวนทะเลาะเมื่อไหร่แย่ตามนั้นนะครับจริงๆมันก็เกิดกับทุกคนแน่ๆนะครับแต่โดยเฉพาะคนเกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้ต้องเน้นเป็นพิเศษนะครับระวังนะครับนี่คือด้านที่ไม่ดีและด้านร้ายนั่นเองเลี่ยงได้เลี่ยงครับซึ่งมันเลี่ยงได้อยู่แล้วเนาะลองดูนะครับส่วนเรื่องสุขภาพนะครับก็สัปดาห์นี้จริงๆอาจจะมีปัญหาบ้างนะครับนะครับอาจจะมีปัญหาบ้างทางด้านเรื่องของสายตานะครับ เรื่องของสายตาที่น่าจะต้องระวังงั้นดูจอดูมือถือดูทีวีด้วยอย่านั่งใกล้จนเกินไปดูคอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือพยายามหาแว่นเนี่ยอย่างผมเนี่ยนะครับมาถนอมสายตาบ้างนะครับป้องกันรังสีที่มันออกมาจากหน้าจออะไรเงี้ยนะครับก็จะดีนะครับ ประมาณนั้นนะครับโดยรวมนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันจันทร์บ้างนะครับรับพรดีๆไปจากไพ่นะครับ โอ้เป็นพรที่ดีนะครับไพ่ก็ขออวยพรให้คนเกิดวันจันทร์สัปดาห์นี้นะครับ มีความมั่นคงนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าคุณอาจจะรายล้อมไปด้วย สิ่งที่มันยุ่งยุ่งวุ่นวายนะครับ แต่ว่าขอให้มั่นใจนะครับ ขอให้มั่นใจตามไพ่ที่ ขึ้นมาว่าคุณจะดวงดีด้วยความมั่นใจมีทำตัวให้อย่างมีความสุขนะครับ มีความสุขกับสิ่งที่คุณกำลังทำนะครับ แล้วก็ ทำตัวเป็นคนใจดีนะครับ มีเมตตากับผู้คนรอบตัวนะครับ พร้อมที่จะให้คำแนะนำปรึกษานะครับ รับรองว่าคนเกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ก็จะมีแต่ ความสำเร็จแล้วก็มีโชคเข้ามานะครับ ก็ขอให้คนเกิดวันจันทร์ทุกท่านโชคดีนะครับ
จะดวงดีดวงร้าย สบายหรือย่ำแย่ อย่ายอมแพ้ ถ้าอยากจะพลิกดวง อย่ายอมแพ้ ถ้าอยากจะพลิกดวง อยากจะรู้มาดูคนพลิกดวง